คนเกิดวันอังคารได้ไพ่ Emperor จักรพรรดิสามเหรียญ The Empress จักรพรรดินี เจ้าชายดาบสองดาบช่วงนี้ครับไม่ว่าการงานจะทำสิ่งใดแล้วแต่คนวันอังคารจริงจังมุ่งมั่นมีความรับผิดชอบจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายคอยช่วยเหลือเกื้อกูลติดต่อการงานพูดเพราะๆจะได้ดีค้าขายหรือแม้กระทั่งการเก็งกำไรซื้อขายแลกเปลี่ยนมองโอกาสล่วงหน้าไว้จะสมหวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีเหมือนกันครับเอกสารสัญญาที่ใครสิ้นสุดลงแต่จะได้รับการเซ็นสัญญาสิ่งใหม่ๆหรือใครที่ไปสมัครการงานเอาไว้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือนะครับเรื่องของการเงินครับดวงดีครับมีสามเหรียญพูดแล้วได้ตังค์ซื้อขายแลกเปลี่ยนพูดเพราะๆมีของกำนันติดไม้ติดมือสิ่งต่างๆบุคคลที่เราไปหาเขาจะรักและเอ็นดูเป็นพิเศษจะมีโชคมีลาภดวงดีกับหมายเลขสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ให้โชคถ้าใครมีหลายเบอร์ใช้เบอร์แรกนะครับใครมีหลายเบอร์ให้ใช้เบอร์แรกจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักครับในช่วงนี้ทะเลาะกันบ้างมีปากเสียงกันบ้างความเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่รักกันนะครับเพียงแต่ความคิดความกังวลความห่วงใยคนโสดครับจะมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาตินะครับใครที่นะครับมีดวงเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนผู้ใหญ่นะครับบางทีชาวต่างชาติก็ได้หรือว่าผู้ใหญ่คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีความน่าเกรงขามดุหน่อยนะครับมีหนวดด้วยมีหนวดนะครับ Emperor นี่มีหนวดนะครับจะเข้ามาในชีวิตรักจริงครับและบางครั้งก็อาจจะเรามีลูกติดหรือว่าเขามีลูกติดได้ด้วยแต่ไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องกังวลนะครับเรียกว่าไม่ต้องว้าวุ่นนะครับจะได้ดีเพราะลูกหลานของเขาก็จะโตแล้วมีความเข้มแข็งนี้สำหรับคนโสดส่วนสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตาฟกช้ำดำเขียวนะครับเจ็บตาเพราะเจ้าชายดาบเนี่ยลื่นล้มได้นะครับสองดาบก็คือดวงตาบางทีก็คืออาจจะเล่นโทรศัพท์มากตาฝ้าฟางไปตัดแว่นสายตานะครับหรือว่าคนอายุมากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อนะครับในช่วงนี้ให้ไปทำบุญกับคนตาบอดหรือแม้กระทั่งคนพิการจะดีถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเอาไว้ก่อนแต่จะผ่านทุกเรื่องไปได้แน่นอนเพียงแต่ต้องใช้ใจเย็นอย่าใจร้อนนะครับ